รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
ชีวิตในยุคโควิด -19 แบบนี้พนักงานส่งของส่งอาหารสำคัญจริงๆ เพราะบางทีเราสั่งทุกสิ่งอย่างผ่านเขาอะเนาะแต่ว่ามีพนักงานขนส่งพัสดุแห่งหนึ่งค่ะ มาส่งพัสดุที่คอนโดเดี๋ยวนี้ทุกคอนโดก็จะมีโต๊ะให้ตั้งของเอาไว้อะนะคะ แต่คนนี้ไม่ส่งแบบปกติส่งยังไงให้โลกจดจำไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ดูซะหน่อย
โอ้
นี่ เอ้าโยนอย่างนี้เลยจ้า
ขี้เกียจเดินขึ้นบันไดปะเมื่อย
ยังไงคะ เหนื่อยใช่ไหมคะดูสิคะแล้วถ้าของไปข้างในเป็นอะไรที่มันแตกง่ายๆอย่างเงี้ย ทำไงล่ะเนี่ย แต่กล้องวงจรปิดเห็นเนาะว่าพนักงานส่งพัสดุคนนี้ค่ะเขายืนอยู่ตรงด้านล่างกองพัสดุแล้วก็หยิบกล่องพัสดุโยนขึ้นไปบนทางเดินกล่องเล็กกล่องใหญ่กล่องอะไรก็โยนหมดค่ะโยนทุกกล่องไปเรื่อยๆจนครบก็ไม่สนใจหรอกว่าของข้างในมันจะเสียหายหรือเปล่า
ค่ะ
คอนโดนี่อยู่กลางเมืองเลยนะ
แล้วจังหวะมีคนเดินมาพอดียกกล่องใบสุดท้ายขึ้นไปเดินไปวางดีๆตอนที่มีคนมาไง
ทำดีเมื่อ
เมื่อคนเห็น
คนแต่คุณลืมไปว่ายุคสมัยนี้ทุกที่รอบตัวคุณมีแต่กล้องนะคะ
ครับ
ค่ะนี่เด็กกล่องสุดท้ายกำลังจะกลับมาโยนละมีคนเดินมาพอดีคนเดินมาพอดี
เอา กล่องสุดท้าย
ทำไงดี
นิ่งไปนิดนึงด้วยนะ
ยกไป
เขาเรียกว่าสร้างภาพใช่ไหม
ยกไป นี่
นี่ไง
อย่างนี้เรียกสร้างภาพใช่ไหม้
โอ
สร้าง image
สร้าง image ใช่ไหม
ค่ะ
คอนโดนี่อยู่ย่านสาทรนะ 11 โมงเช้าที่ผ่านมานะคะ เอายังไงล่ะเนี่ยคลิปนี้เพจดังเขาก็เลยนำมาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความประมาณว่ามาส่งพัสดุทุกวันทำแบบนี้ทุกครั้งเลยเจ้าหน้าที่นิติบุคคลเคยตักเตือนแล้วก็ยังทำอีกไม่รู้จะทำยังไงแล้วอีกอย่างของลูกบ้านน่ะที่มันอยู่ข้างในอ่ะบางอย่างอ่ะมันก็โยนไม่ได้จริงๆมันเสียหายเนาะ
ค่ะ
นิติบุคคลโดนตำหนิตลอดเลยทั้งที่นิติบอกทำไมฉันต้องเป็นแพะล่ะเนี่ยฉันไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยฉันไม่ได้โยนกล่องด้วย
จ้า
ก็เลยอยากจะฝากบริษัทต้นสังกัดอ่ะคลิปชัดซะขนาดนี้นะคะตรวจสอบพฤติกรรมของพนักงานรายนี้ด้วยเนื่องจากทางคอนโดกับคนที่ได้รับพัสดุเขาก็ได้รับความเดือดร้อนอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับผมก็มันขี้เกียจเอาแบกขึ้นไปมันหนักมันโยนไปก็แล้วกัน
ไหลกล้อง
มันต้องเดินขึ้นบันได ข้อเข่าอาจจะไม่ค่อยดี
<laughs> แหมสร้างภาพเหลือเกิน
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม